อีกด้านหนึ่ง ยังไม่มีใครตอบเลย พี่สาวของฉันไม่เคยรับสายของฉันนานขนาดนี้ เป็นไปได้ไหมว่าที่เธอ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพี่สาวของฉัน ฉันจะฆ่าพวกแกแม้ว่าทุกอย่างจะผิดพลาดก็ตาม พื้นที่ร่ำรวยอันดับต้นๆของเมืองไปตี้ แสงสุดท้ายเปลี่ยนโลก เชื่อในพระเจ้าของเราและมีชีวิตอยู่ต่อไป ปรากฏว่าพวกเขาล้วนเป็นคนของคริสตจักรแห่งจุดจบ แมงป่องพิษคุณส่งเสียงดังมากเกินไปในการฆ่าคนในเมืองไปตี้ ไปเจิ้งจะเริ่มสงสัยแล้ว ไม่มีทางมีคำสั่งจากเบื้องบนว่าหากไม่พบเดสตาฉันจะฆ่ามันต่อไป โบสถ์แห่งจุดจบ1 ใน 10ลัทธิอันดับต้นๆ ผู้ติดตามล้วนแต่เป็นคนวิกลจริตที่ต้องการทำลายโลกและฉันก็ตกเป็นเป้าหมายของพวกเขาจริงๆ การฆ่าผู้มาใหม่ทั้ง 12 คนที่ปลุกอาชีพที่หายากนั้นเกี่ยวข้องอะไรกับการค้นหาเดสตา แม้ว่าเดสตาเป็น1 ใน 12 คนที่มาใหม่ ไม่อย่างนั้นทำไมเขาถึงได้หีบสมบัติต้องห้ามล่ะ โอ้ ฉันมีค่าหัวสูง จนสมควรได้รับการคำนวณของพวกเขาจริงๆดิ ทำไมคุณถึงหมกมุ่นอยู่กับเดสตาขนาดนี้ โอ้ หัวหน้าคิดว่าเดสตาน่าจะมีแนวโน้มมากที่สุดที่เขาจะเป็นหลอดแห่งการจุดจบแห่งชีวิตที่จะฟื้นชะตากรรมของเขา แต่ฉันไม่สนใจว่าหัวหน้าของเราจะมีชีวิตหรือตายไปแล้ว ฉันแค่ต้องการหีบสมบัติต้องห้ามเท่านั้น ว่ากันว่าหีบสมบัติต้องห้ามสามารถปลดล็อกสิ่งประดิษฐ์ในตำนานได้หากคุณมี คุณสามารถกลายเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้ ถ้าฉันทำได้จะเกิดอะไรขึ้นในเมืองไปตี้อีกล่ะ ค้นหาที่อยู่ของเดสตาฆ่าเขาและหีบสมบัติต้องห้ามจะเป็นของฉันเพียงผู้เดียว คุณมีเบาะแสเกี่ยวกับเดสตาบ้างไหม ช่วยตรวจสอบโจยี่นี้หน่อย ฉันสงสัยว่าเขาเป็นเดสตา เธอเดาถูกได้อย่างไร ผู้ชายคนนี้ดูไม่ธรรมดาแต่ส่วนใหญ่ก็หล่อนิดหน่อย เขาสามารถป้องกันมนตราเสน่ห์ของฉันได้ อาจจะแข็งแกร่งกว่าฉันตามสัญชาตญาณของฉันต้องเป็นเขาแน่ โอเค ฉันจะลองดู ยังไงซะเขาควรมีพี่สาว เรามาเริ่มกันที่พี่สาวของเขาก่อน แน่นอนว่าพวกเขากำลังวางแผนที่จะใช้พี่สาวของฉันเป็นตัวล่อฉันแน่ๆ มีอะไรผิดปกติ นกที่ตายแล้วตัวนี้ตามฉันมาตลอดทางและมองมาที่ฉันด้วยวิธีที่แปลกมาก ทาวเวอร์ซิล จะคนหรือจะนกแกจะต้องตาย คุณได้ยินอะไรไหม ไม่
Tower Seal เลเวล 60 เอฟเฟกต์ทักษะ ทักษะพิเศษของโล่นักรบ เรียกเขตสงครามที่แยกออกมาเพื่อกำจัดการรบกวนจากภายนอก ระยะเวลา 30 นาที
เจ้าจุนคุณคิดจะหักหลังฉันสินะ เฮ้ย ใครล่ะที่จะไม่ต้องการของดีหีบสมบัติต้องห้ามล่ะ พวกเขาทะเลาะกันในภายในจริงๆ นักรบโล่ไร้ประโยชน์ยังต้องการดักจับมือสังหารของฉันด้วยหรือ ฉันไม่ใช่คนอ่อนแอนะ
มังกรพิษเลเวล 40 เอฟเฟกต์ทักษะ พิษล้างศัตรูทั้งหมดภายในรัศมี 10 เมตร พร้อมความเสียหายพิษเพิ่มขึ้น 20% ระยะเวลา 10 วินาที
ไป แมงป่องพิษฉันตื่นมาแล้ว3ครั้ง และฉันสูงกว่าคุณ20ระดับ
ร่างกายที่กล้าหาญเลเวล 60 เอฟเฟกต์ทักษะแปลงร่างเป็นโล่เข้าสู่พลังชีวิตเต็ม และสถานะไร้ความเสียหาย เพิกเฉยต่อความเสียหายทางกายภาพ ระยะเวลา 10 วินาที
ฮึม ฉันจะสอนเธอเองว่าทำไมขยะถึงได้เรียกว่าขยะ
ผลกระทบของลำแสง เอฟเฟกต์ทักษะใช้ความแข็งแกร่งทางกายภาพ 20% เพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และโจมตีศัตรู
ยา มีความสงบและความยืดหยุ่นในยามวิกฤต นี่คือความแข็งแกร่งของนักฆ่าระดับ 40 ที่ตื่นขึ้นมามากกว่า2ครั้งแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เร็วกว่าที่คาดไว้ หากไม่มีดาบ2อัน คริสตจักรจะจัดการให้ฉันรับผิดชอบในการเชื่อมต่อกับคุณได้อย่างไร ใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้
อีกาแห่งความตาย เอฟเฟกต์ทักษะ โยนขนนก 72 เส้น จากที่สูงไปยังพื้นที่เป้าหมายเพื่อโจมตีในระยะ และผู้ที่มีขนนกจะถูกตรึงไว้เป็นเวลา 10 วินาที หมายเหตุเอฟเฟกต์นี้ไม่มีการป้องกันและไม่สามารถชดเชยได้
อีกาตัวนี้มาช่วยฉันทำไม ฉันจำไม่ได้ว่าตระกูลเจ้าเลี้ยงอะไรมา คนรวยแถวนี้เลี้ยงวัวคาไว้มากมาย มันอาจจะหนีมาจากสัตว์เลี้ยงของใครบางคน อะไรนะ
อันที่มีขนนกตรงกลางจะถูกตรึงไว้เป็นเวลา 10 วินาที